วัยต่างกันต้องการกรรมบำรุงที่แตกต่างเพื่อปัญหาผิววัยรุ่นเป็นสิวผิวมันวัยทำงานผิวโทมหนักพักผ่อนน้อยอายุเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยก็เริ่มถามหาจัดการปัญหาผิวด้วยนวัตกรรมทาความสะอาดผิวหน้าพร้อมสารสกัดจากธรรมชาติปรนัติผิวด้วยสารไลสามสีสี่สายพันธ์ จากเกาะเจจูประเทศเกาหลีแหล่งน้ำทะเลที่สะอาดปราศจ,จากสารเคมีเพียวบริสุทธิ์เพราะการเติบโตมไม่ต้องพึ่งสารเคมีนูเตรนซ์อุดมด้วยวิตามินรแร่ธาตุจากธรรมชาติไลฟ์ช่วยในการไหลเวียนของพลังงานสาหร่ายทะเลสีแดงอุดมไปด้วยอัลฟาโทโคโพรลวิตามินซีโพลีฟีนอล และสารกลุ่มแทนนินเป็นแอนตี้ไมโครเบลช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสาหร่ายทะเลสีเขียวอุดมไปด้วยวิตามิน A, เอแคลเซียมธาตุเหล็กและไนอาซินมอบความชุ่มชื้นให้ผิวสวยสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินเอไอโอดีนแคลเซียมและธาตุเหล็กช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พร้อมกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก้าวไปอีกระดับของการทำความสะอาดผิวที่สะอาดหมดจดโดยทองคำอนุภาคนาโนโ,นโมเลกุลขนาดเล็กนำพาคุณค่าสารบำรุงลึกถึงชั้นผิวช่วยให้ผิวกระจ่างใสเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวลดการอักเสบของผิวลดสาเหตุการเกิดสิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน มารีนคอลลาเจนเสริมคอลลาเจนให้ผิวหย่อนคล้อยกลับมาเนียนนุ่มหน้าสัมผัสเมื่อเขือเทศอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไลคโคปีนอาหารผิวสวยกระจ,จ่างใสมะรุมช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดการอักเสบลดสิวผดผื่นแดงทับทิมต้านอนุมูลอิสระเพื่อผิวสวยอ่อนกว่าไว้ รวมคุณค่าการบำรุงผิวจากธรรมชาติไว้ในก้อนเดียวเพื่อผิวคุณไวเน่ไวท์เทนนิงเฟเชียลสบู่เพื่อผิวกระจ่างใสอ่อนกว่าไวัยโพลีเฮิร์บแพสออนแฮปปี้เนสส่งต่อความสุขสู่ทุกคน